สวัสดีครับเอา FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะฮะเอา วันนี้ มาชมกันหน่อย ลากกันหน่อยเจ้า Kx91-3 ตกไม้ฮะ นี่นะฮะ ตก จมต้องเอาอีกคันหนึ่งเกาะไว้อะเดี๋ยวผมจะมา ลากดูหน่อยครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้เลยพี่น้อง รถผมสไลด์ฮะ สไลด์ หาเหล็กรองก่อน ไม่มี กรรมเวร กรรมแล้วเพื่อนๆ เอา ลากกันก่อน โอ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ เอา อันตรายมากครับ เพื่อนๆ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่ง อ้าวมาแล้วอ้าว เรียบร้อยฮะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยอ่ะ โอ้ทุลักทุเลเลยเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญได้ทำคลิปดีๆให้พี่น้อง FC รับชมนะฮะโอ้ สงสารแกอยู่เพื่อนๆเลย จมเลยฮะ อันตรายครับทำงานกับน้ำนี่เอาอีกคันหนึ่งอยู่ทางนี้ อ่ะ อีกคันหนึ่งก็อยู่ทางนู้นฮะ พอหอมปากหอมคอครับว่ากันไปฮะคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ